สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับช่องสำรองอีกสองช่องนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับสโมสรแมนยูเรานะครับข่าวก็สิบออกมาอีกแล้วนะครับก็เกริ่นกันก่อนว่าฟังหูไว้หูกันนะครับล่าสุดมีรายงานออกมาเป็นข่าวก็สิบความน่าเชื่อถือ ห้าสิบห้าสิบ นะครับมีการเล่นประเด็นออกมาครับว่านักเตะแมนยูเริ่มมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับแท็กติกของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมในปัจจุบันของแมนยูเป็นครั้งแรกนะครับนักเตะบางคนเนี่ยแสดงความรู้สึกตัวเองออกมาในระหว่างที่อยู่ภายใต้ห้องแต่งตัวหลังจากจบเกมในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในเกมนัดล่าสุดที่แพ้ซิตี้นะครับซึ่งในเกมนัดนั้นเนี่ยนะครับนักเตะสงสัยว่าทำไมเอริกเทนฮากเนี่ยจับลินเดเลิฟซึ่งเป็นเซนเตอร์เนี่ยไปยืนแบ็กซ้ายแล้วก็เอาเรเกรอนที่เป็นแบ็กซ้ายเนี่ยนั่งสำรองแต่ต้นเกมนะครับครึ่งหลังค่อยเปลี่ยนลงมาจากนั้นยังไม่พอครับยังมีการตั้งคำถามอีกนะครับว่าทำไมชอบเอาบรูโน่เฟอร์นันเดสไปเล่นตัวริมเส้นทางฝั่งขวานะครับทั้งๆที่บรูโน่ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าหลังกองหน้านั่นเองขณะที่แอนโทนีที่เป็นปีกขวาธรรมชาติเนี่ยต้องมีการนั่งดูเพื่อนเล่นนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเกมลงมาในช่วงท้ายของเกมแล้วและเราได้เห็นภาษากายของแอนโทนีครับที่ไม่โอเคเลยนะฮะหัวเสียเป็นอย่างแรงนะครับจากนั้นยังไม่พอครับก็มีการแฉออกมาอีกนะครับว่าหลังจากจบเกมเนี่ยเอริกเทนฮากได้มีการสั่งให้ลูกทีมทุกคนนั่งเงียบๆครับภายในห้องแต่งตัวทีมเหย้าแล้วก็ฟังเสียงการดีใจของนักเตะของทางซิตี้ไปนะครับที่อยู่ในห้องทีมเยือนนะครับส่วนนักเตะแมนยูอยู่ในห้องทีมเหย้าก็นั่งเซ็งๆนั่งเงียบไปฟังกันไปนะครับเสียงยินดีของแฟนๆทีมเยือนรวมไปถึงเสียงยินดีของนักเตะซิตี้นะครับที่บุกมาชนะแมนยูได้ถึงถิ่น สามศูนย์ นั่นเองนะครับจากนั้นยังไม่พอครับมันมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเทนฮากเนี่ยมีการเล็งไว้ว่าหลังจากจบเกมเนี่ยจะมีการหยุดพิเศษให้หนึ่งวันหากผู้เล่นของแมนยูสามารถเอาชนะซิตี้ได้แต่ว่ากรณีดังกล่าวถูกยกเลิกไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นการแพ้แบบหมดสภาพเลยนะฮะแบบห่างชั้นอย่างชัดเจนนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากจบเกมเทนฮากได้มีการส่งการบ้านให้กับนักเตะแมนยูทุกคนนะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการเล่นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักเตะรายบุคคลให้นักเตะแต่ละคนเนี่ยไป ศึกษาไปนั่งแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองซะนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้มาในเกมพบกับซิตี้นะครับก็มีการส่งการบ้านกันหน่อยนักเตะทุกคนก็ต้องทำตามแล้วก็ไปดูตัวเองซะว่าต้องแก้ไขอะไรอย่างไรในอนาคตข้างหน้านะครับหรือว่าในเกมนัดต่อไปนั่นเองโอเคนี่คือการเล่นข่าวกันออกมานะครับผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับในช่วงที่ฟอร์มทีมมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีกระแสข่าวแบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังหูไว้หูกันด้วยเหมือนเดิมนะครับกระแสเรื่องหนึ่งครับโยงมาที่เรื่องของเจดอนซานโชตามรายงานล่าสุดจากสกายปอร์ตก็ยังคงมีการรายงานเหมือนเดิมนะครับว่าแมนยูยังคงมีการมองหาทางออกเรื่องของเจดอนซานโชกับเอริกเทนฮากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนะครับหรือว่ากลางซีซั่นนั่นเองเพราะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นไปไม่ได้ครับที่ทั้งสองฝ่ายจะมีการฟื้นความสัมพันธ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องยากแล้วนะฮะตอนนี้ซานโชยังคงมีการฝึกซ้อมตามลำพังตามปกติแล้วก็ถูกเรื่องของการกีดกันออกจากทีมชุดใหญ่ในทุกๆด้านนะครับก็สถานการณ์คล้ายๆกับเมื่อช่วงประมาณเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมานั่นแหละแล้วก็สิ่งอื่นๆเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะซึ่งมันจะมีเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของนักเตะนะครับที่พอนักเตะเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเจ้าตัวก็มีการแยกซ้อมอะไรต่างๆเนี่ยมุ่งเน้นแต่ตัวของเขาเองนะครับรวมไปถึงใช้ชีวิตตามปกติด้วยตัวของเขาเองเนี่ยจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นไม่ต้องแบบไปโดนโค้ชสั่งนั่นสั่งนี่นะครับอารมณ์ของเจ้าตัวก็น่าจะดีขึ้นแต่ว่าสถานการณ์ระหว่างของทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันนะครับถึงตอนนี้ก็มีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับว่าแมนยูเนี่ยจะต้องหาทางออกการปล่อยตัวเจดอนซานโชแล้วในช่วงมกราคมเพราะว่าสถานการณ์มันไม่เปลี่ยนแปลงไงแต่มันก็มองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือการปล่อยตัวเจดอนซานโชในช่วงตลาดกลางซีซั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากปล่อยแบบถาวรนะครับมันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นแมนยูพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแบบยืมตัวในช่วงตลาดกลางซีซั่นแล้วก็มีเงื่อนไขซื้อขาดตามมาหลังจากจบซีซั่นด้วยนะครับนี่ก็คือการเล่นข่าวจากสกายปอร์ตนะครับที่มีการโยงประเด็นในเรื่องของเจดอนซานโชว่าตอนนี้กลับมาดีกันค่อนข้างยากแล้วแล้วก็ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการย้ายในช่วงกลางซีซั่นแบบยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดตามมาทีหลังนะครับส่วนประเด็นที่แฟนผีเนี่ยมีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเราเนี่ยจะมีเกมกลางสัปดาห์แล้วก็เกมนัดถัดๆไปนะฮะซึ่งทีเนี้ยแฟนผีมีการพูดถึงว่าอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของขุมกำลังสิบเอ็ดตัวจริงบ้างเนื่องจากว่าสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูนะตอนนี้เข็นลงแบบเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับผลงานภาพรวมก็หายไปเยอะนะฮะโดยที่ตำแหน่งที่อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือพวกตัวรุกนะครับพวกปีกทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับที่หลังๆเนี่ยไร้สกอร์แล้วก็เล่นร่วมกันได้ไม่ค่อยดีนะครับรวมไปถึงบรูโน่ก็ฟอร์มตกไปนะฮะแรดฟอร์ดด้วยแอนโทนีด้วยเพราะฉะนั้นแฟนผีอยากให้มีการเปลี่ยนในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเป็นบอลถ้วยนี่แหละแล้วก็เปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งที่ฟอร์มแรง ไฟกำลังแรงอยากมีความกระหายในเรื่องของการลงสนามอย่างเช่นในรายของกานาโช ฟาคุโดเบสตรีนะครับทางฝั่งขวาหรือเมสบี้ที่ทั้งสามคนเนี่ยเราทราบกันดีว่าเวลาลงมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยวิ่งกันแบบเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับมันมีความกระหายในการลงสนามพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วนะฮะนี่ก็คืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดมองได้ว่าตัวหลักมันเข็นไม่ขึ้นนะนะฮะให้โอกาสให้แบบเวลาพิสูจน์ตัวเองว่าคุณต้องปรับปรุงฟอร์มนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราได้เห็นกันอยู่ว่ามันไม่ดีจริงๆนะฮะมันก็ต้องมีการเสี่ยงเปลี่ยนตัวสำรองลงมาเล่นบ้างหรือว่าดาวรุ่งที่เป็นตัวสดๆเนี่ยลงมาเล่นบ้างเพื่อมันจะดีขึ้นมากขึ้นกว่านี้ครับเราก็ยังไม่ทราบหรอกว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดีแต่ว่าลองเปลี่ยนแปลงมันดูบ้างเผื่อมันจะดีนะครับไม่ใช่แบบว่าใช้แต่สูตรเดิมๆแรดฟอร์ดบรูโน่แอนโทนีทุกเกมอย่างเงี้ยเขาก็จับทางได้ถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิดทั้งสามคนมันอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเนี่ยโอเคมันไม่มีการพูดถึงกันหรอกแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นมาในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาทั้งสามคนเนี่ยฟอร์มมันไม่ดีจริงๆนะครับซึ่งแฟนผีเนี่ยก็อยากให้แบบมีการเปลี่ยนแปลงดูนะฮะโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนข่าวก็สิบอื่นๆนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับแบ็คขวาคนเดิมก็คือดานเซลดูมฟริสนะครับซึ่งตามรายงานจากสื่อของฝั่งอิตาลีมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเตรียมกลับมาล่าตัวแล้วก็แย่งชิงตัวดานเซลดูมฟริสอีกครั้งหนึ่งที่เป็นแบ็คขวาของทางอินเตอร์มิลานในช่วงตลาดรอบหน้านะครับซึ่งแมนยูก็ไม่ได้แบบตัดโอกาสในเรื่องของการมองหาแบ็คขวารายใหม่ถึงแม้ว่าบันบิซาก้าช่วงหลังจะดีขึ้นดาโลก็พร้อมลงสนามแต่ทางเทนฮากเนี่ยก็ยังอยากได้นักเตะที่เขาเนี่ยต้องการแล้วก็ตรงกับสเปคที่ต้องการนะครับก็เลยเตรียมกลับมาล่าตัวโดมฟรสอีกครั้งนะครับซึ่งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวประเมินกันออกมาน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบล้านยูโรได้นะครับหรืออาจจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดนักเตะต่อสัญญาหรือผลงานดีแบบนี้ไปแบบเรื่อยๆนะครับนะก็เป็นกระแสข่าวกันออกมาเป็นข่าว gossip อย่างที่บอกกันไปนะฮะแล้วก็อีกกระแสเรื่องหนึ่งก็คือดาบิด เด เคอาครับก่อนหน้านั้นครับมันมีกระแสข่าวกันออกมาว่า Manchester United เนี่ยเตรียมที่จะพิจารณาการดึงตัวดาบิด เด เคอามาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่โอนาน่าเนี่ยอาจจะไปรับใช้ทีมชาติแล้วก็พลาดโอกาสการลงสนามให้กับสโมสรประมาณ เจ็ดถึงแปด เกมได้นะครับแล้วก็แมนยูอาจจะมีการนำตัวดาบิด เด เคอาเข้ามาร่วมทีมแล้วก็จับเซ็นสัญญาเรียลสั้นเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้เดคาก็กำลังเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่หาต้นสังกัดใหม่อยู่นะครับแต่ว่าเบนเจคอบบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะครับที่มันมีข่าวเชื่อมโยงว่าเดคาเตรียมกลับมาแมนยูอีกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นก็หมดลุ้นกันไปนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องยากตั้งแต่มันมีข่าวเล่นกันออกมาแล้วแหละผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีบาเยนเดียอยู่นะฮะแมนยูเรายังมีบาเยนเดียยังมีทอมฮีตันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็พร้อมใช้งานอยู่แล้วแล้วก็ ทางเอริก เทนฮากก็เตรียมการเอาไว้อยู่แล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนถ้าเกิดแบบไม่เตรียมการโดยการซื้อบายินเดียเข้ามาเป็นมือสองเนี่ยเราคงไม่ดำเนินการในการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่ถึงสองรายหรอกถูกไหมฮะส่วนข่าวก็สิบอีกข่าวหนึ่งครับก็มีรายงานออกมานะครับจากสื่อของฝั่งอิตาลีมีการระบุออกมาครับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะที่มีการจับตามองราฟาเอล เรอัลแนวรุกของเอซีมิลานนะครับในช่วงตลาดรอบหน้านะครับซึ่งนักเตะรายนี้ก็เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนะครับแมนยูก็เคยสนใจมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรมากมายซึ่งตอนนี้สื่ออิตาลีบอกว่าแมนยูมีการจับตามองแล้วก็อาจจะมีการแย่งชิงนักเตะรายนี้เหมือนกันกับทีมอื่นๆนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละนะฮะเกี่ยวกับการซื้อแนวรุกรายใหม่นะครับนักเตะหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็แมนยูกำลังติดตามผลงานอยู่นะฮะตามรายงานล่าสุดนะครับออกมาจากเอ็กซ์ตร้าบลาเดสมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูกำลังติดตามผลงานของนิโคลายวัลลี่ครับมิดฟิลด์ของทางบรอนบี้นะซึ่งเป็นกองกลางวัยยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับแล้วก็ผลงานในช่วงฤดูกาลนี้ทำได้ดีนะฮะนอกเหนือจากแมนยูแล้วยังมี Liverpool ครับที่ได้มีการส่งแมวมองแล้วก็อีกหลายทีมในอังกฤษอย่างเช่นแอสตันวิลล่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็พวกเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีการส่งแมวมองไปส่งฟอร์มเช่นเดียวกันนะครับหลายทีมให้ความสนใจพอสมควรนะครับปิดท้ายกันครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุกันออกมาครับว่าสโมสรแมนยูได้มีการบรรลุการจ้างงานกับเบนคลาร์กครับซึ่งดึงเข้ามาจากทางคาร์ดิฟซิตี้ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงกลางซีซั่นจะเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งทีมงานท่านนี้จะรับหน้าที่เป็นเกี่ยวกับบทบาทสรรหาบุคลากรสรรหานักเตะอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับบุคลากรนั่นแหละก็คือภาพรวมนะครับแล้วก็จะมองหามุ่งเน้นไปที่พวกแบบนักเตะที่มีพรสวรรค์มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็พวกแบบดาวรุ่งอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นทีมงานสเกลหรือว่าทีมงานแบบเหมือนกับคัดสรรบุคลากรเข้ามาเพิ่มเติมให้นักเตะเนี่ยชั้นดีเนี่ยเข้ามาสู่สโมสรแล้วก็จะทำให้แมนยูเนี่ยเจอนักเตะคนที่ใช่อยู่บ่อยครั้งหลังจากนี้ด้วยนะครับสิ่งนี้ก็ช่วยได้นะแต่ว่าหลักๆเนี่ยบทบาทหน้าที่เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนกับหัวหน้าฝ่ายคัดสรรนักเตะอะคาเดมี่นะครับจะมีการนำนักเตะดาวรุ่งที่มีความสามารถทั้งในประเทศแล้วก็ในทุกประเทศเนี่ยเข้ามาสู่สโมสรแมนยูนะครับมันก็เป็นการแสดงอีกเรื่องหนึ่งว่าแมนยูเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างบางเรื่องเข้ามานะครับทำให้มันมีความดีหรือว่าจุดดีเพิ่มขึ้นแล้วกันทางด้านบวกนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ